เอาอะไรลูกได้อะไร ได้อะไร
ได้ไหนบอกเขาแล้ว
สวัสดีคุณยายก่อนเดี๋ยวจะจ่ายตังค์ให้คุณยาย
อืม
<laughs> เอาหลอดเอาหลอด
รอดอืม
เท่าไหร่ครับ
จ้ะ โอ้ย มันจะอ่อนเสียน้อย
นั่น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 หาป๋าแม็กนั่น นี่ครับ
จะอ่อนก้มเสียน้อยเนาะ
ตาก่อน
จำกันไม่ได้เลยเหรอ
เร็วสวัสดีคุณตาก่อน
ตาเดี๋ยวนี้มองคนไม่เห็นแล้ว
ครับ ไปตามวัยแล้วนะครับต้องดูใกล้ๆเนาะ
อย่างนี้ก็จะเอาไปลอกอยู่แล้วเนี่ย
ครับ โอ้ครับ
คราวที่แล้วไปหมอเบี้ยวเลยก็เลยเราก็เลยเบี้ยวต่อเลย
อืม ต้องไปลอกตา ต้องไปลอกก่อน
เนี่ยมองนี่ไม่รู้ใครเลยเนาะบางทีมาต้องมานั่งจ้อง
เอา ไม่หวงของไม่หวงของ ไม่หวงของ
เออผอมลงหน่อยแล้วค่อยชั่วในหุ่นดีหน่อย
20 โล21ไปแล้วมั้งนี่
อืม
21 โลแล้ว